สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ยินดีต้อนรับสู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นี่คือรายการธรรมะรับอรุณ ท่านผู้ฟัง มาฟังรายการธรรมะนี้ ท่านฟังรู้ไหมว่าฟังไปทำไม ตื่นขึ้นมาแต่เช้า บางคนก็พยายามตื่นแหกขี้ตาตื่นขึ้นมา ฟังนี่ก็ฟังธรรมะ ถ้าเธอสามารถตอบคำถามนี้ได้ ว่าเราฟังไปทำไม ควรฟังต่อ แต่ก็ควรฟังต่อให้รู้ด้วยว่า จุดมุ่งหมายที่สำคัญของการฟังซึ่งธรรมเนี่ย เพื่อให้ได้ประโยชน์ถึงที่สุดนี่ พระเจ้าบอกไว้ อยู่สองอย่าง นะคือเพื่อฟังให้รู้ว่านี่คือเหตุของทุกข์นี่คือทุกข์ นี่คือการตามเห็นหมวดที่หนึ่ง แล้วการที่จะฟังเพื่อให้รู้ว่า นี่คือ ความดับไม่เหลือของทุกข์และนี่คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ จะพูดง่ายๆก็คือว่าให้ฟังให้รู้ถึงเหตุผลที่มา ของสิ่งที่เราฟังสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราได้ยิน ฟังเพื่อให้ รู้เหตุผลที่มาแล้วก็จะได้ปฏิบัติได้ ให้รู้นี่ไม่ใช่ รู้กับแบบว่าจำได้เฉยๆแต่ให้รู้เข้าไปในใจ รู้เข้าไปในใจในที่นี้คือเราจะต้อง มาน้อมเข้าสู่ตัวเอง แต่ธรรมะเป็นของที่ควรจะน้อมเข้ามาสู่ตัว แต่การฟังธรรมะไม่ได้เป็นการปฏิบัติเพื่อบูชาใครสักคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้าคุณจะทำก็ชื่อว่าเป็นการบูชาที่สูงสุดละ เป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติ แต่การฟังธรรมะนี่คือเพื่อที่จะให้ ขูดเกลาในใจกิเลสในใจของเราให้มันออกไป เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าใช้ว่าเครื่องขูดเกลา ขูดเกลาของหยาบๆอย่างเราทำอะไรที่มัน หยาบๆเนี่ยขัด พื้นผิวสักอย่างหนึ่งขัดไม้อย่างนี้เป็นต้น จากหยาบๆให้มันละเอียดใช้กระดาษทรายละเอียดละเอียดขัดใจของเราก็ใช้สิ่งที่ละเอียดละเอียดขัดเช็ดล้าง ก็จะเป็นใจที่ค่อยๆสะอาดขึ้นมา ในรายการธรรมรับอรุณก็มีข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศกมาเป็นผู้ที่จะพูดคุยให้ข้อมูลที่พระพุทธเจ้าได้บอกเอาไว้นะกับท่านผู้ฟัง ของพวกนี้ข้าพเจ้าไม่ได้คิดขึ้นมาใหม่ แต่เป็นของที่พระเจ้าได้ ค้นพบขึ้น พระเจ้าก็ค้นพบตามพระเจ้าองค์ก่อนๆนะเป็นของที่ถึงแม้จะมีสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้าองค์ไหนจะมาตรัสรู้หรือไม่ได้ตรัสรู้ในธรรมชาตินี้ก็เป็นของที่มีอยู่อย่างคงตัวอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าการมีพระเจ้านี่คือมาเพื่อค้นพบสิ่งนี้แล้วก็มาบอกให้คนอื่นเขาฟังมาบอกให้คนอื่นเขาทราบ อย่างเราพูดถึงแก้วน้ำสักใบหนึ่งอย่างนี้ แก้วน้ำสักใบหนึ่งมันก็ทำมาจาก ก็เรียกว่าแก้วใช่ไหมแก้วก็ทำมาจากทราย นะทรายมาจากไหนทรายก็เป็นวัตถุธาตุที่มีอยู่ในโลกอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้มีการคิดค้นพบวิธีการที่จะเปลี่ยนสภาพทรายเนี่ยให้เป็นแก้วขึ้นมา แต่ว่าวัตถุนี้มันก็มีอยู่ในโลกดั้งเดิมอยู่แล้ว นะเพราะว่ามีคนคิดเห็นเขาเรียกค้นพบมันขึ้นมานะไม่ได้ประดิษฐ์อะไรหรอกแค่ค้นพบมันขึ้นมานะก็เลยทำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่นเดียวกันธรรมะเป็นของมีอยู่กับโลกอยู่แล้ว นะมีพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้ที่ไปค้นพบมันขึ้นมาแล้วก็นำมาบอกสอน นะไม่งั้นเราก็จะมืดมองไม่เห็นว่าอะไรเป็นอะไรแต่นี้พอเราเริ่มเห็นแสงสว่างบ้าง นะเริ่มที่จะลุกขึ้นมาทำกิจการงานบ้างก็มาฟังธรรมะเพื่อที่จะให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ในการฟังนี้เราก็จะมีการแยกฟัง นะแยกฟังเพื่อรู้เหตุรู้ผลรู้ว่าสิ่งที่ควรปฏิบัติจะต้องไปเป็นยังไงต่อไป ในส่วน ในการปฏิบัตินี้ เราทุกวันอังคารเรามีนัดกัน ที่จะมามีการปฏิบัติที่เป็นรูปแบบ ย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟัง การปฏิบัติที่เป็นรูปแบบเนี่ย หมายถึงว่าเรามานั่งสมาธิหลับตาดูลมหายใจของเรา นะการปฏิบัติโดยทั่วๆไปคุณจะต้องทำอยู่แล้ว ในอยู่ที่บ้านที่ทำงานในรถลงเรือรอลิฟต์รอประชุม นะเราสามารถมีสติเกี่ยวกับลมหายใจได้อยู่ตลอดเวลา แต่การปฏิบัติในที่นี้คือการนำธรรมะไปใช้งานนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ได้ทำธรรมะนำธรรมะไปใช้งานแม้จุดใดจุดหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมมันจะเริ่มหมองมันจะเริ่มเศร้ามันจะเริ่มที่จะ ลงขาลง นะเอาง่ายๆแค่เรื่องของการทำจิตให้พอที่จะมีสมาธิอยู่บ้าง ให้คุณทำงาน หรือว่าคุณอ่านหนังสือสักเล่มใดเล่มหนึ่งหรือว่าคุณจะฟังวิทยุคุณจะทำอะไรสักสิ่งใดสิ่งหนึ่งเอาแค่ทำกับข้าวก็ได้ง่ายง่ายมากเลยทำกับข้าวเนี่ยนะ แต่ถ้าคุณจิตคุณแบบไม่มีสมาธิหรือไม่สามารถที่จะมารู้อยู่กับการทำกับข้าวได้อย่างเดียวเนี่ยมันจะวุ่นวายเอาจะใส่น้ำตาลกลายเป็นใส่น้ำปลาจะใส่น้ำปลาเอาไปหยิบผิดเอาซีอิ๊วมันจะเผลอหลงหลงลืมลืมกลับหน้ากลับหลังทำอะไรไม่เป็นเรื่อง แต่เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ ธรรมะเข้าไปในงานแต่แค่ว่าเราพอที่จะมีสติควบคุมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ฉันฟังฉันก็ฟังอยู่ ฉันทำงานฉันก็ทำพยายามที่จะมาจดจ่ออยู่กับตรงนี้ไม่อาจจะมีฟุ้งบ้างอะไรบ้างก็นิดๆหน่อยๆมันก็ยังพอทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้หรือเวลาที่เราพูดในที่ประชุมนะพูดคิดงานอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราพอที่จะรวมจิตให้มันเป็นหนึ่งในการที่ทำสิ่งนั้นให้มันพอที่จะลุล่วงไปได้เนี่ยชื่อว่าคุณก็มีธรรมะอยู่ในงานละ เดี๋ยวชื่อว่าเอาธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันละเพราะว่าสมาธินี่มันต้องเป็นของที่มีอยู่ตลอดเวลา ในขณะนี้ในวันอังคารเนี่ยเราพูดถึงการปฏิบัติที่เป็นรูปแบบท่านผู้ฟัง การปฏิบัติที่เป็นรูปแบบก็คือว่าเอาคุณหยุดกิจการงานทุกอย่าง นะหยุดกิจการงานทุกอย่าง ที่มันจะต้องทำอะไรให้อยู่เรือนว่างๆอยู่ในห้องว่างๆก็ได้นะพระเจ้าบอกอยู่โคนไม้ก็ได้อยู่เรือนว่างก็ได้ เนี่ยถ้าอยู่โคนไม้ก็ต้องเอาวิทยุแบบกระเป๋าหิ้วไปฟังนิดนึงใส่ถ่านนิดนึงนะแต่ถึงจะไปฟังด้วยได้แต่อยู่ในคนอยู่ในเรือนว่างที่เป็นห้องที่ไม่มี อะไร กิจกรรมอะไรมากนะจะมีเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ถ้ามีเฟอร์นิเจอร์คุณจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ นะหรือนั่งบนเตียงก็ได้ แต่ถ้าป่วยจะนอนก็ได้ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์คุณจะนั่งคู่ขาก็ได้ นะนั่งแบบขัดสมาธิอย่างนี้นะ เพื่อที่จะให้กายของเราตั้งตรงอยู่ได้ แต่พอกายของเราตั้งตรงได้บ้างแล้วมีความตั้งเที่ยงตั้งมั่นคอตรงหลังตรง คอตรงหลังตรงแล้วเราก็มาสังเกตลมหายใจของเรา แต่สังเกตลมหายใจในที่นี้คือการที่เรามาระลึกถึง นะมันนึกถึงลมหายใจของเรา นึกถึงระลึกถึงสังเกตลมหายใจคือยังไงนั่นคือให้มารับรู้ถึงสัมผัสของลมหายใจ แต่สัมผัสของลมหายใจอยู่ที่ไหน นะลองจับดูนะจับไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นก้อนไม่ได้เป็นอะไร แต่เรามารู้สึก นะรู้สึกในที่หมายถึงรับรู้ถึงสัมผัสของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกอยู่ในโพรงจมูก จะขอพูดซ้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ รับรู้ถึงสัมผัสของลมหายใจที่ผ่านเข้าผ่านออกอยู่ในโพรงจมูก ลมหายใจที่ผ่านเข้าผ่านออกอยู่ในโพรงจมูกสัมผัสในโพรงจมูกของเราที่ตรงไหนให้เราจิตของเราจดจ่อไว้ที่ตรงนั้น ง่ายมากท่านผู้ฟัง ถ้าหายใจอยู่นะ คือคงต้องหายใจอยู่แน่ละเพราะไม่งั้นก็คงจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว นะหายใจอยู่อย่างนี้ มันจะต้องมีการกระทบแน่ลมหายใจมันเข้าออกในโพรงจมูกเรามันจะไม่โดนกระทบได้ไง แต่เราให้สังเกตเท่านั้นเอง ให้สังเกตว่ามันกระทบอยู่จุดไหน มันกระทบจุดไหนเนี่ยเราไปดูที่ตรงนั้น นะดูนี่ไม่ใช่ลืมตาดูนะหมายถึงหลับตาดูใช้ตาใจดูใช้ตาใจดูก็คือหมายความว่าเอาจิตของเราเนี่ยเข้าไปจดจ่อตรงนั้น จิตจดจ่อก็คือสังเกตนั่นแหละนะสังเกตด้วยความรู้สึกของเราด้วยใจของเราพูดงี้ดีกว่า นะตรงนั้นเนี่ยการที่เราไปสังเกตด้วยใจของเราเนี่ยคือเราเข้าไปรับรู้ถึงสัมผัสนี้ละ เราเข้าไปรับรู้อาการที่มันมาสัมผัส นั่นคืออาการที่ลมมันมากระทบกับผิวหนังของเราส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามเนี่ยเรียกว่ามีสัมผัสเกิดขึ้น สัมผัสในที่นี้ก็หมายถึงการกระทบนั่นเอง การกระทบหรือการสัมผัสหรือเรียกเขาใช้ว่าผัสสะ มีการกระทบเกิดขึ้น มีการกระทบบางทีมันอาจจะเบาบ้างแรงบ้างเนี่ยคือบางคนถ้าอาจจะยังไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะไม่สามารถสังเกตไอ้การกระทบที่เบาๆตรงนี้ได้ แล้วก็ลองหายใจแรงๆสัก 2-3 ครั้งดูก็ได้ แล้วเราหายใจเข้าหายใจออกแรงๆสัก 2-3 ครั้งนะมันจะมีสัมผัสแน่ละ เรารับรู้ถึงสัมผัสตรงไหนเราเอาจิตของเราไว้ที่ตรงนั้น เอาจิตของเราไว้ที่ตรงนั้นแล้วทำยังไงต่อ นะให้ดูไปเรื่อยๆ นะให้เราจิตของเราอยู่ที่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ นะฟังเสียงได้ไหมก็ฟังไปได้อยู่นะหูเรายังเปิดอยู่นะตาเราหลับด้วยก็ได้นะจะหลับตาก็ได้จะลืมตาก็ได้ไม่ว่าอะไรนะถ้าขับรถอยู่ลืมตานะห้ามหลับตา นะแต่ถ้านั่งอยู่เฉยๆในห้องว่างๆก็ลืมตาได้ นะแล้วก็รู้ลมหายใจไปด้วย นะเราสามารถทำได้ นะดูอย่างเวลาที่เราดูหนังสิ ใครเคยไปดูหนังตามภาพยนตร์หรือว่าดูหนังที่หนังทีวีก็ได้นะละครทีวีน้ำเน่าต่างๆมีเยอะแยะ นะดูเนี่ยเราก็เห็นภาพไปด้วยแล้วเราก็ได้ยินเสียงไปพร้อมๆกันด้วย นะเวลามีใครมาเรียกเราก็ได้ยินด้วย นะเขามาสะกิดขาเราเราก็รู้สึกด้วยได้ยินด้วยเห็นไปด้วยนะพร้อมๆกันได้ เช่นเดียวกันเราฟังเสียงไปด้วยเราก็รู้ลมหายใจไปด้วยได้ นะมันทำได้เพราะว่านี่เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นทางตาทางหูมันคนละอายตนะกันคนละช่องทางกัน นะมันคนละช่องทางมาเราก็รับรู้ได้ ทีนี้พอเรามารู้ลมหายใจของเราอย่างนี้ นะเราไม่ต้องบังคับลมไม่ต้องตามลม นะให้ลมหายใจของเราเป็นอย่างเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยเขาจะปรับอยู่เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นะว่า จะต้องการลมหายใจประมาณเท่าไหร่ต้องการลมหายใจออกประมาณเท่าไหร่ อย่างเวลาเราดูเราไปวิ่งก็ได้ เวลาวิ่งออกกำลังกายเวลาที่เหนื่อยเนี่ยลมหายใจของเรามันปรับขึ้นมาเร็วกว่าเอง หอบแห้งๆๆๆอยู่นะหายใจเข้าหายใจออกเร็วขึ้นถี่ขึ้นมากขึ้น นะสั้นเข้า เพราะว่าร่างกายของเราต้องการลมมากขึ้น ในขณะที่เราอาจจะตื่นนอนใหม่ๆหรือว่าตอนที่เรานอนพักนี่ จังหวะที่การนอนเนี่ยลมหายใจเราจะแผ่วเบาลงไปแล้วก็เป็นการปรับตามสภาพของร่างกาย ในการเราฝึกมามีสติเนี่ยเราไม่ได้ฝึกการหายใจท่านผู้ฟัง เราไม่ได้ฝึกว่าคุณต้องหายใจเข้านับ1นับ2เข้าขั้นกี่ลมออกกี่ลมอะไรไม่ใช่อย่างนั้น นะเราไม่ได้เป็นนักกีฬาฝึกในลักษณะนั้นอันนั้นเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเป็นอีกงานหนึ่งที่มีความละเอียดของเขาไป แต่ตอนนี้เรากำลังมาพูดถึงการที่เราจะฝึกจิตของเรา นะฝึกจิตของเราให้ มีสติ ในการจะฝึกจิตให้มีสติเนี่ยท่านฟังเราจะต้องมีฐานที่ตั้งของการระลึกถึงนะฐานที่ตั้งของสตินั่นเอง ฐานที่ตั้งของสติในที่นี้พระพุทธเจ้าให้ไว้4อย่าง นะฐานที่ตั้งของสติให้ไว้4อย่างนะคือใช้กายเป็นฐานที่ตั้งก็ได้ นะใช้เวทนาก็ได้ใช้จิตก็ได้ใช้ธรรมก็ได้ ธรรมะนะเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงได้ฐานที่ตั้งของสติได้ นะเราฝึกจิตให้มีสติ นะเราจะต้องมีฐานที่ตั้ง นะฐานที่ตั้งเราใช้กายตอนนี้เราใช้กายอยู่นั่นคือลมหายใจของเรา ลมหายใจเป็นกายไหมลองเอามืออังดูเอามันก็มีเป็นธาตุลมนะในกายของเรา มีลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมแล่นไปตามอวัยวะต่างๆธาตุนี้เป็นไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุลมที่อยู่ในกายของเรา หรือว่าออกซิเจนที่มันแล่นไปตามกระแสเลือดเนี่ย มีเม็ดเลือดแดงแบกออกซิเจนไปเนี่ยมันก็เป็นธาตุลมเหมือนกันนะแบกธาตุลมนี้ไป นะไปตามให้มีการเผาผลาญพลังงานต่างๆตามเซลล์ต่างๆตามกล้ามเนื้อต่างๆนี่เป็นธาตุลมที่แล่นไปตามตัวของเรา เรามาพิจารณาเห็นตรงนี้ก็จะพบว่าในกายเรามีธาตุลมเหมือนกันนะแสดงว่าธาตุลมเนี่ยเป็นกายของเรา แล้วเรามาดูตรงจุดสัมผัสนี่ หายใจเข้าหายใจออกอยู่หรือเปล่า มาดูลมหายใจอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเรามารับรู้ถึงสัมผัสได้เนี่ย เราดูไปที่สัมผัสเขาดีๆ แล้วเราจะเห็นว่ามันมีสัมผัสอยู่แต่สัมผัสคือการกระทบนะไอ้ตรงจุดกระทบเนี่ย มันจะมีความรู้สึกพระเจ้าบอกว่าเมื่อมีผัสสะแล้วจะมีเวทนา เวทนาในนี้คือความรู้สึกนั่นเอง ความรู้สึกหรือเวทนาในที่นี้คือความ รู้สึกหรือเวทนาที่เป็นสุขก็ได้เป็นทุกข์ก็ได้ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ของตัวข้าพเจ้าเอง นะจะเป็นลักษณะที่เป็นความรู้สึกที่ไม่ทุกข์ไม่สุขอย่างเวลาเรามารับรู้ถึงสัมผัสของลมหายใจเนี่ยตรงนั้นจะมีความรู้สึกเรียกว่าเวทนานะเป็นเวทนาชนิดที่ไม่ทุกข์ไม่สุขมากสักกว่า แต่บางทีบางคนอาจจะสัมผัสดูลมหายใจแล้วมันรู้สึกเย็นๆมีความสุขอยู่ก็มีบางคนก็เป็นอย่างนั้นแต่บางคนในขณะที่ร่างกายมีความทุกข์กายอยู่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นดูลมหายใจอาจจะมีความรู้สึกที่เป็นทุกข์ก็ได้ เป็นอย่างนั้นก็มี แต่ทีนี้พอเรามาดูลมหายใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวทนาความรู้สึกแบบไหนเนี่ย เราก็ดูตรงนั้นเนี่ยก็จะพบว่าเอาตรงนี้ก็เป็นเวทนาเหมือนกันนะ เป็นความรู้สึกเหมือนกันเราเอาตรงจุดเนี้ยที่เรามารับรู้ถึงความรู้สึกเวทนาเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงก็ได้เป็นฐานที่ตั้งของสติก็ได้ เพราะฉะนั้นลมหายใจเนี่ย จึงเป็นนอกจากเป็นกายแล้วเนี่ยยังเป็นเวทนาด้วย นะเพราะว่ามันมีสัมผัสเกิดขึ้นถ้ามีสัมผัสต้องมีเวทนาแน่ใช่ไหม ทีนี้ไอ้คนที่จะมารู้ ลมหายใจนี้ได้เนี่ยท่านผู้ฟังว่าใคร นะไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าจะไปรู้ลมหายใจของท่านผู้ฟังได้นะ หรือไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะมารู้ลมหายใจของเราได้นะ มันคนละอันกัน เราต่างหากเองต่างหากที่จะมารู้ลมหายใจของเราเอง นะกายของเราเองลมหายใจของเราเองจิตของเราเองเรารู้เอง นะแสดงว่าผู้ที่จะมารู้ลมหายใจเนี่ยก็คือจิตนั่นเองจิตของใครจิตของเธอนั่นแหละจิตของท่านผู้ฟังนั่นแหละมารู้อยู่เนี่ยแสดงว่าจิตที่มันมานึกถึงลมหายใจเนี่ยมันมารู้ลมหายใจเนี่ย ก็คือจิตนั่นเอง นะเราก็ต้องเอา เป็นจิตเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งของสติได้ นั้นจิตเนี่ยทำให้เกิดสติได้นั่นเอง นะเพราะว่าจิตเราเอามาอยู่กับลมหายใจ นะเพราะฉะนั้นการที่จิตมาอยู่กับลมหายใจชื่อว่าเธอมีสติแล้ว นะลมหายใจอานาปานสติจิตสติลมหายใจอยู่ด้วยกันนะชื่อว่าเธอใช้จิตเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงได้ ทีนี้เวลาที่เรามานึกถึง เห็นความไม่เที่ยงบ้างเห็นความดับไปบ้างของลมหายใจความเปลี่ยนแปลงของลมหายใจตรงนี้เรียกว่าเห็นธรรมะนะ เพราะว่ามันธรรมะคือความไม่เที่ยงก็มีแต่ธรรมะคือความดับไปก็มีเราเห็นลมหายใจที่จากเข้าเนี่ยเป็นออกเนี่ยมันดับไปแล้วเข้าดับไปแล้วออกเกิดขึ้นมาแทนนะออกเปลี่ยนเป็นเข้าเอาออกดับไปแล้วนะเข้าเกิดขึ้นมาแทนในการเปลี่ยนแปลงการมีการเกิดดับกัน ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมะทั้งสิ้น นะชื่อว่าเวลาที่เรามาดูลมหายใจเนี่ย เราใช้กายเวทนาจิตและธรรมนะเป็นฐานที่ตั้งให้เกิดสติได้ สติที่เรามาดูรู้อยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเหตุที่ทำให้เราไปวิมุตติได้ นะพระพุทธเจ้าบอกว่าสติเนี่ยเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติวิมุตติคืออะไรท่านผู้ฟัง วิมุตติคือความหลุดพ้นนั่นเองหลุดพ้นจากอะไร หลุดพ้นจากการที่เราจะต้องไปเกาะเกี่ยวในอารมณ์ต่างๆเอาง่ายๆในเวลาที่เรามีความคิดฟุ้งซ่านหรือมีคนมาด่าเรา นะจิตของเราเนี่ยจะไหลไปตามหูไหลไปตามใจ นะใจคือหมายถึงความคิดต่างๆนะ เอาอย่างเวลาที่เรานั่งสมาธิเป็นต้นเนี่ย ก่อนๆเราไม่เคยฝึกเราก็จะมีความฟุ้งซ่านบางคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องคนที่เราเคยทำให้เราไม่ช้ำใจคนที่เราไม่ชอบแต่คิดเรื่องอนาคตว่าลูกมันจะเป็นยังไงผัวมันจะเป็นยังไงเมียจะเป็นยังไงคนนั้นจะเป็นยังไงคนนี้จะเป็นยังไง มันคิดไปหมดเลย นะคิดไปอย่างนี้เนี่ยคือเราถูกดึงแล้วจิตของเราถูกดึงไปตามความคิดต่างๆเหล่านั้น หรือว่าถ้าเราได้ยินเสียงเนี่ย เสียงเขาด่าเราเขาว่าเราเขาชมเราเขาพูดอะไรยังไงเสียงข้างบ้านทำอะไรเอตโรขึ้นมาเราก็ไปสนใจว่าเขาจะพูดอะไรเขาจะพูดถึงเราหรือเปล่าก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเราเลยก็ได้ แล้วเราไปตามกระแสเนี่ยก็เชื่อว่าจิตของเราเนี่ยถูกดึงออกไปละ ดึงออกไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรส ต่างๆทั้ง6ทางนี้ นะ6ทางนี้จึงเป็นช่องทางเขาเรียกว่าช่องทางเข้าทางออกประตูที่จะเปิดสู่จิตจะคอยมาดึงจิตออกไปบ้างหรือคอยมาถ้ามันเป็นภาษาที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะดึงออกไปกระชากปู้ยี่ปู้ยำจิตของเราให้เจ็บช้ำน้ำใจก็มีนะ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามามีสติในลมหายใจเนี่ย จิตของเราเนี่ยจะต้องมารู้อยู่กับลมหายใจ นะมันจะไม่ไหลไปตามสิ่งเหล่านั้นหรือมันอาจจะไหลไปบ้างก็แป๊บแป๊บก็มี นะแต่ถ้าเรามาพยายามที่จะมารู้ลมหายใจเนี่ยมีการฝึกมาอย่างดีมีการทำมาแล้วก่อนล่วงหน้ามีการทำอย่างดีเนี่ย เราจะค่อนข้างที่จะควบคุมจิตของเราเนี่ยไม่ให้ไหลไปตามสิ่งเหล่านั้น นั่นแหละคุณหลุดพ้นแล้วนะ คุณหลุดพ้นจากการตกเป็นทาสของสิ่งที่มากระทบนั้น แต่พระเจ้าบอกว่าเป็นผู้ที่มีจิตตั้งอยู่ด้วยดี คืออย่างเวลาที่เรามารู้ลมหายใจเนี่ย มีอะไรใครจะมาด่าใครจะมาว่า นั้นจิตของเราก็จะมีความที่เรียกว่าจะไม่ไหลไปตามสิ่งนั้น ไม่ไหลเพราะอะไรเพราะว่าเรามีฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงอยู่ นะสติที่เป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงเนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่ไม่ไหลไปตามสิ่งนั้นนะคือเหมือนกับผูก สัตว์เอาไว้กับเสาเขื่อนเสาหลักพระเจ้าเปรียบเทียบอย่างนี้ อย่างสมมติเราเอาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็คือมีลิงมีสุนัขบ้านสุนัขป่าจระเข้นกแล้วก็งูนะเอาสัตว์6ชนิดนี้มาผูกไว้นะด้วยเชือกคนละตัวละเส้นตัวละเส้นแล้วก็มาผูกไว้กับเสาเขื่อนเสาหลักตรงกลาง นะจิตของเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะให้มาผูกไว้กับลมหายใจ แต่พอมันผูกไว้มันก็ไปไม่ได้ละ หรือมันจะไปได้มันก็จะมีแรงดึงอยู่ มันก็จะพยายามดึงนะเจ้าสัตว์พวกนี้มันพยายามดึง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 ไปไหนดึงกลับไปสู่ที่เที่ยวที่หากินของมัน สุนัขบ้านก็จะเข้าบ้านสุนัขป่าก็จะไปป่าช้า นะพวกนี้ก็จะไปตามสู่ที่เที่ยวที่หากินของมัน นั่นจิตของเราเนี่ย มันจะถูกดึง นะถูกดึงด้วยตาบ้างหูบ้างจมูกลิ้นกายใจบ้างนะเพื่อที่จะไปเสวยอารมณ์นั้นๆแต่ถ้าเราผูกจิตของเราอยู่ไว้กับเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ถูกดึงท่านผู้ฟัง มันจะถูกดึงอยู่เพราะว่าถ้าสิ่งนั้นมันยังมีแรงดึงเนี่ยมันจะถูกดึงไปเดี๋ยวบางทีเราไปคิดบ้างเดี๋ยวบางทีเราไปไหลไปตามเสียงบ้างไหลไปตามความคิดบ้างปรุงแต่งไปตามอาการทางกายสัมผัสต่างๆบ้าง แต่เป็นอย่างนี้มันก็ถูกดึงก็ธรรมดาแต่เพราะว่ามันยังมีแรงอยู่ หน้าที่ของเราคือให้มาระลึกถึงลมหายใจ แต่ปล่อยวางความคิดนั้นเสียแต่ไม่ต้องบังคับลมอย่าไปบังคับจิตให้ไปคิดคืออย่าไปบังคับจิตไม่ให้คิดนะไม่งั้นมันจะปวดหัวถ้าเราอย่าไปเกรงคิ้วอยู่ทำคิ้วขมวดเราก็ผ่อนคลายออกซะไม่ต้องเกรงไหล่ไม่ต้องเกรงหลังไม่ต้องเกรงคอแต่ให้ทำอย่างเป็นธรรมชาติธรรมชาติ เวลาที่เราจะปล่อยวางความคิดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเหมือนกับเราปล่อยเชือกนะ คือสมมุติว่าถ้าสองฝ่ายเป็นเล่นชักเขย่อนะท่านฟังเคยเล่นไหม ฝั่งหนึ่งก็จะมีจำนวนสัก 4-5 คนดึงเชือกอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสัก 4-5 คนจำนวนเท่ากันดึงเชือกอยู่นะชักเขย่อดึงกันไปดึงกันมาเนี่ยเชือกนี้ต้องเชือกแข็งแรงนะแต่เป็นเชือกป่านหรือเชือกปอหนาๆเลย ดึงกันไปใครมีแรงมากกว่าก็ดึงไปดึงไป นะมันก็เหนื่อยอ่อนทั้งสองฝ่ายท่านผู้ฟังเลย นะเราทำอย่างนี้เราปล่อยเชือกเลย ปล่อยความคิดนั้นซะ คิดอะไรมาปล่อยปวดตรงไหนปล่อยเห็นอะไรปล่อยได้ยินอะไรปล่อย ปล่อยแล้วสิ่งนั้นมันก็ล้มคว่ำไปเอง นะจิตของเราให้มาอยู่กับที่ไหนให้มาอยู่กับลมหายใจแต่มันต้องมีฐานที่ตั้งนะ ให้ลมหายใจของเราเนี่ยเป็นบ้านของจิตนะ เหมือนกับเราเวลาไปต่างประเทศต่างจังหวัด นะไปทำงานอย่างเงี้ยคุณไปทำงานตอนเช้าตอนเย็นคุณก็กลับมาบ้านใช่ไหม อาบน้ำพักผ่อนให้เย็นกายสบายใจคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดมาคุณกลับก็กลับมาบ้าน นะไปต่างประเทศหรือไปเรียนต่อ5ปี10ปีคุณก็ต้องกลับมาบ้านอยู่ดีแต่บางคนก็เห็นเมืองไทยเป็นบ้าน เห็นบ้านต่างๆก็ มีความสบายใจ ให้ลมหายใจเนี่ยเป็นบ้านของจิตของเธอซะ และเป็นที่อยู่ พระเจ้าใช้คำว่าวิหารธรรมเครื่องอยู่ที่อยู่เป็นที่อยู่ของจิตของเรา ในเวลาที่จิตของเราเนี่ยจะไปไหนเนี่ยมันจะดึงไปลังไปพยายามที่จะกระชากไป ไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เราก็ไม่ต้องดึงกับเขาปล่อยเขาก็พอ นะปล่อยตาปล่อยหูจมูกลิ้นกายใจนะให้จิตของเราเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจเท่านั้นเองนะผูกอย่างนี้ชื่อว่าผูกจิตเอาไว้แล้วก็ลมหายใจแล้ว แต่พระเจ้ายังยกตัวอย่างถึงการที่เหมือนกับเต่าเนี่ยเขาอยู่ในกระดอง นะกระดองเต่าใช่ไหม มีเต่าอยู่ในกระดองนะ เต่าหดตัวในกระดองเนี่ยก็จะหดขาสี่ข้างหดหางหดหัวด้วย นะเพื่อป้องกันอันตรายจากศัตรูต่างๆ นะไม่ให้มันมาทำร้ายเต่า เช่นเดียวกันถ้าจิตของเราเนี่ยหดอยู่ในกระดอง เนี่ยกระดองในที่นี้ก็คือลมหายใจของเรานะให้อยู่ที่นี่ เวลาใครจะมาพูดอะไรทำร้ายอะไรจิตของเราเนี่ย เราไม่ไปตาม นะอย่าให้จิตเนี่ย มีการไหล มัวเมาพัวพันลุ่มหลง นะยึดถือสิ่งนั้น หรือว่าก็ไม่ให้มีความกระฟัดกระเฟียด นะขยักขยงเกลียดชังก็อย่าให้เป็นอย่างนั้น แต่ให้เป็นจิตที่รู้อยู่เฉยๆ รู้อะไรไม่ได้รู้สิ่งนั้นนะรู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจอยู่เฉยๆไม่ไหลไปตามไม่วิ่งเข้าหานะอาการอย่างนี้คืออาการที่จิตของเราอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจอย่างนี้เข้าก็รู้ออกก็รู้ทำสิ่งใดๆก็มีสติอยู่นี่แหละสติเนี่ย เป็นที่ทำให้จิตของคุณหลุดพ้นละหลุดพ้นจากอารมณ์ที่มากระทบนั่นเองหลุดพ้นจากสัมผัสผัสสะอะไรต่างๆที่มันจะมากวนใจดึงจิตของเราให้ไปมีการลุ่มหลงหลุดพ้นจากการที่มันจะเข้ามาตั้งทับยึดถือจับฉวยจิตของเราให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามอำนาจของมัน เราหลุดพ้นแล้ว นะหลุดพ้นตรงนี้ก็คือเป็นนัยยะที่ค่อยๆละเอียดลึกซึ้งลงไปท่านผู้ฟัง นะคือเรานั่งสมาธิเนี่ยแหมถ้าไม่ใช่ว่า นั่งฟังรายการธรรมะรุณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ ตูมขึ้นมาแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยแหมถ้าเป็นอย่างนั้นก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะท่านฟัง แต่มันก็อาจจะเป็นได้หรืออาจจะเป็นไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะวินัยเนี่ยเป็นลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็คือว่าเหมือนกับไหลทะเลนะ มันจะค่อยๆลาดเอียงเทลงไปลำดับในการหลุดพ้นตรงนี้ก็หลุดพ้นทีละเปราะละเปราะละเปราะนะ พระพุทธเจ้าเคยเปรียบกับขมวดปมด้ายใหญ่มากเลยนะ เหมือนกับใครเคยเห็นไหมที่เชือกมันพันกันเนี่ย หรือว่ากลุ่มด้ายมันพันกันเนี่ยอีลุงตุงนางยุ่งเหยิงเนี่ยจะไปตามแกะเนี่ยแกะทีละเปราะละเปราะเนี่ยโอ้มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างนั้น เดี๋ยวเราพยายามทำไปนะค่อยมารู้ลมหายใจมีสติอยู่ระลึกถึงลมหายใจเข้าด้วยระลึกถึงลมหายใจออกด้วยได้ยินเสียงนี้ก็น้อมใจไปตามนะทำไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้นะให้จิตของเราเนี่ยมีสติอยู่ทั้งวัน นะจิตที่มารู้ลมหายใจอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ย เป็นจิตที่เรียกว่ามีสติละ สติตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ เอาไปใช้เรียนหนังสือ คุณก็เรียนดีขึ้นมาเอาไปใช้อ่านหนังสือเอาคุณก็สอนดีขึ้นมาเอาไปใช้ในความสัมพันธ์ทางครอบครัวเอาก็มีความสัมพันธ์ดีขึ้นมาเอาไปใช้ในที่ทำงานคุณก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นเอาไปใช้ในการบริหารจัดการลูกน้องเอาก็มีความรักความเมตตามีความสามัคคีกัน แล้วเราทำไปอย่างนี้แต่ชื่อว่าเอาธรรมะไปใช้งานด้วย ไอ้การปฏิบัติตรงนี้ท่านผู้ฟัง การปฏิบัติที่เป็นรูปแบบเนี่ยมันจะช่วยสนับสนุน การงานหน้าที่ของเรา ในช่วงระหว่างวัน นะคือหมายความว่าถ้าเรามาคิดว่าโอ๊ยการปฏิบัติอย่างนี้ไม่มีความจำเป็นหรอก นะวันละครึ่งชั่วโมงฉันก็หาไม่ได้10นาทีมีไหมนะขอ10นาทีแต่คุณลองทำดูใน10นาทีตรงนี้แหละมันจะช่วยคุณในระหว่างวัน ในระหว่างวันเราก็ไม่เผลอด้วยเราพยายามที่จะรู้ลมหายใจไปด้วย5นาที2นาทีเราก็เอานะเอาในที่นี้ก็คือว่ามารู้ดูลมหายใจของเรา รู้ดูลมหายใจของเราเสร็จแล้วมันจะมาช่วยไอ้ตอนที่เรามีการปฏิบัติที่เป็นรูปแบบเนี่ย นะเพราะว่าไอ้การปฏิบัติที่เป็นรูปแบบบางทีเรานั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงบ้างหรือ10นาทีบ้างเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันสงบ 100% อย่างเรานั่งครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่ว่า30นาทีเป๊ะๆเลยเนี่ย มันจะสงบ 100% หรือ29นาที60วินาทีมันจะสงบหมดเลยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็มีจังหวะที่มันไหลไปตามความคิดบ้างบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองคิดอะไร นั่นไหลไปตามความคิดก็ไม่รู้ลุ่มหลงมัวเมาเพลินไปแล้ว ในขณะนี้คือเราพยายามที่จะมารู้ลมหายใจแม้สักหนึ่งลมก็ยังดีทั้งฝั่งขอลมเดียวขอครั้งเดียวขอครั้งเดียว เรารู้ลมหายใจของเราไหม ถ้าคุณทำได้ขออีกครั้งหนึ่งคุณรู้อีกสักลมหนึ่ง คุณทำได้ไหม ทำได้ใช่ไหมขออีกสักลมหนึ่งเอาทีละหนึ่งนับทีละหนึ่งเอาทีละครั้งเอาทีละลมหายใจเข้าเอาทีละลมหายใจออกไม่ได้เอามากแต่เวลาเขาวิ่งเนี่ย วิ่งมาราธอนท่านฟัง โอ้ยใครเคยวิ่งมาราธอน 42.195 กิโลเมตรเนี่ยมันหนักหนาสาหัสกันนะเขาวิ่งเขาทำไงเขาเอาทีละก้าว ก้าวซ้ายเท้าซ้ายนำเท้าขวาต่อไปเอาเท้าขวานำเท้าซ้ายไปทีละครั้งนับทีละหนึ่งไปทีละก้าวแค่นี้เอง เรารู้ลมหายใจเนี่ยเป็นทางเหมือนกันนะทางไปสู่มรรคผลนิพพานไปทีละก้าวทีละหนึ่งทีละ step ทีละขั้นทีละตอนแค่รู้ทีละลมหายใจคุณรู้ได้ไหมขอครั้งเดียวใน30นาทีมีสัก1นาทีไหมที่คุณจิตสงบไม่ต้อง1นาทีก็ได้เอา1วินาทีเปล่า1วินาทีบางทีอาจจะยาวไปขอ1ลมหายใจไหม1ลมหายใจเรารู้ลมหายใจของเราไหมถ้าคุณรู้คุณประสบความสำเร็จแล้วยินดีด้วย ในรายการธรรมะรับอรุณนี้มีข้าพเจ้าพระไพบูลย์ อภิปุณโญจากวัดป่าดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีมาเป็นผู้ที่พูดคุยกับท่านผู้ฟัง ในรายการวันอังคารนี้ท่านผู้ฟังอย่าไป ซีเรียสอะไรมากนะเพราะว่ามันเป็นการปฏิบัติที่เป็นรูปแบบนะเราก็นั่งสมาธิไปพิจารณาธรรมะไปด้วยนะรู้ลมหายใจไปนะพยายามที่จะทำได้อย่างต่อเนื่องก็เท่าที่เราทำได้นั่นแหละนะสั่งสมไปเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเข้าใกล้สู่นิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดยิ่งได้ และเมื่อเราบรรลุนิพพานนั้นแล้ว เธอเองท่านผู้ฟังเองคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นผู้ที่รู้ได้ประจักษ์ใจเลยว่าโอ้ธรรมะของพระเจ้ามันเป็นอย่างนี้ นะมันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้เป็นอย่างอื่นมันเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราเป็นสิ่งที่แหมเราก็อยากจะให้ใครๆมาเห็นเหมือนอย่างเรานำแหวกอกให้กันไม่ได้ นะตัวข้าพเจ้าจะมาควักให้ท่านผู้ฟังก้อนหนึ่งมันไม่ได้ มันพูดได้ตามเสียงก็คือบอกที่เรารู้แต่ว่าท่านฟังจะรู้ตามไหมก็พยายามตามเอาละกัน แล้วก็มี CD DVD นะพยายามที่จะแจกให้ท่านฟังได้ไปฟังต่อที่บ้านแต่ถ้าใครต้องการก็เขียนมาได้ นะที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพ10400นะส่งซองที่เป็นซองกันกระแทกนะ ส่งไปที่นู่นแล้วก็ติดสแตมป์9 บาทด้วยจากหน้าซองถึงตัวท่านเอง นะเราได้ของมาเรียบร้อยเราก็จะจัดส่งไปให้นะเพื่อให้ได้ฝึกปฏิบัติกันทั้งที่บ้านที่ไหนก็สามารถทำได้ แต่วันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์ก็ขอลาไปก่อนเวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์